ขออนุญาตมาจัดโปรโมชั่นสำหรับแคปออโต้ปี 2021 คันนี้ค่ะ คันนี้เป็น Hilux REVO นะคะ 2.4 Entry Z Edition เป็นตัว Smart Cab ค่ะ ตัวรถเป็นตัวผลิตปี 2021 นะคะ จดทะเบียนปี 2024 รถเพิ่งจดทะเบียนนะ แต่ว่าไม่ได้มีผลอะไรต่อการใช้งานค่ะ เลขไมล์40,000โลที่สำคัญราคาหน้าป้าย 427,000 แต่ใครที่มาจากคลิปนี้เท่านั้นให้โปรโมชั่นเดิมเลยค่ะ 399,000 บาทค่ะทุกคนค่ะที่สำคัญต้องบอกว่าราคานี้ ขออนุญาตเป็นราคาสำหรับไฟแนนซ์เท่านั้นนะคะ คันนี้มีตรวจสภาพแล้วค่ะ ว่ารถไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมแล้วก็รับประกันเลขไมล์แท้ให้ด้วยนะคะ ตั้งแต่สัญญาจองเลย เพราะฉะนั้นใครที่ได้คันนี้ไปนะคะ คุณมีผู้เชี่ยวชาญตรวจรถให้เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกังวลเลยค่ะว่ารถมันจะชนหนักไหมรถมันจะน้ำท่วมไหมรถมันจะกอไมล์มาหรือเปล่า เพราะเรามีผู้เชี่ยวชาญตรวจให้เรียบร้อยแล้วจากบริษัท Goo Inspection นะคะ ซึ่งเป็นบริษัทตรวจรถยนต์มือสองโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าอยากได้กระบะแคปออโต้ในงบผ่อน 6-7,000 กว่าบาทตลอดสัญญานะคะทุกคน เอาคันนี้ไปเลยค่ะ ได้รถเหมือนรถใหม่ มีกล้องหลังให้เรียบร้อยแล้วด้วย และที่สำคัญนะบัวจะบอกว่าวันนี้เงินออกรถไม่ต้องใช้สักบาท พ่อค้าแม่ค้าพ่อขายแม่ขายคนไหนอยากได้รถไปทำมาหากินหรือ บริษัทไหนต้นปีแล้วอยากจะได้รถคันใหม่ไปใช้ในบริษัทไปใช้ในกิจการนะคะ เริ่มต้นปีใหม่แบบนี้นะคะ ก็สามารถจะแนะนำบริษัทอีกเช่นเดียวกันค่ะทุกคนค่ะที่สำคัญนะเงินออกรถไม่ต้องใช้ คันนี้ป้ายแดงอยู่ที่ประมาณ 600,000 กว่าบาท วันนี้มือ 2 399,000 บาทฟังไม่ผิดแคปออโต้ปี21เลขไมล์40,000 โลเท่านั้นค่ะ ใครอยากได้คันนี้นะคะ งบออกรถ0 บาทผ่อน 6-7,000 บาทตลอดสัญญาทักมาได้เลยนะคะ